อ่ะเฮ้อสวัสดีทุกคน ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ Aqualize War นะครับ อยู่กับผม DjCg CannonZ แล้วก็ Dem อะไรนะ Demo Z เออ ใช่ แล้วก็อยู่กับอีกคนนึงก็คือออ Arm Sport ไม่ใช่ออมอ๋ออ๋อตอนนี้ก็อยู่กับอะไรนะ Hypixel นะครับ อยู่กันสามคนนะฮะ อีกสองคนหลุดไปแล้วนะครับ ผมเพิ่งเข้ามาตะกี้ อีกสองคนหลุดไปแล้ว ดังนั้นเดี๋ยว เอ้า ผมจะเล่น parkour รอแล้วกันนะ อ่ะโอเคฮะ ก็เดี๋ยวผมจะตัดไปช่วงนั้นละกันนะครับ ก็เอามาอธิบายเรื่อง Hypixel กันหน่อยดีกว่า Hypixel คืออะไรก็เป็นมินิเกมฮะ มินิเกม เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่สร้างแต่มินิเกมเท่านั้นฮะ เฮ้ยจุ๊บ เอ้าทำไมไม่ไปอ่ะ อืม เออ เออ เอาใหม่เอาใหม่ โอเค โอเค เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่สร้างแต่เฉพาะมินิเกมเท่านั้นนะครับ ก็เข้ามาก็จะเนี่ย เกมเมนูแล้วก็มีอันนี้ coming soon ยังไม่มา มี Be Survival ก็คือสิ่งที่พวกเรากำลังจะเล่นกันนะครับ แล้วก็มี The Wall นะ แล้วก็มี Paintball Vamp อะไรนะ Vampire Z แล้วก็ The Arcade Games Quakecraft Mega Wall แล้วก็ ที เอ็น ที เกมทั้งสี่อันนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักพวกเขาก็เข้ามานะฮะ แล้วเราก็จะไปเลือกนะครับ เอ่อ ก่อนที่ผมจะอะไรนักหนานะฮะ ผมจะสอนวิธีการเลือกง่ายๆนะครับ เออ คือสอนก่อนเล่นอ่ะ อืม โอเค ง่ายๆฮะ คุณก็เลือกล็อบบี้นะฮะ เข้ามาก็ถ้าใครจะเล่น Be Survival นะครับ ก็กดรูปดาบนะครับ หลังจากนั้นก็กดรูปดาวนะฮะ หาเซิร์ฟเวอร์ที่เหมาะกับคุณ ผมเล่นเซิร์ฟเวอร์สิบสองนะฮะ คนเล่นน้อยดีนะครับผม เอาเอาเอากดผิด แล้วก็กดคลิกขวาแล้วครับ แล้วก็รอให้คนเต็ม ไม่ก็กดคำว่า vote yes นะฮะ เพื่อเริ่มเล่นนะครับผม ซึ่งตอนนี้คือผมใช้ไม่ได้ you vote yes เอาอย่างนี้ก็ใช้ได้เหรอ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวไปเจอกันในเกมครับ ไปเจอกับอีกสองคนด้วยครับ เออ เดี๋ยวเจอกันครับ โอเค you know you know bye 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 เอาเอาเอาเมาส์เริ่มเอง โอเค เดี๋ยวเจอกันครับ โอเคฮะ เราก็เข้ามาเรียบร้อย แม่งคนเยอะชิบหายเลย ฝนก็ตกด้วย อืม ไม่ทักอะไรหน่อยเหรอ
กูปวดขี้
<laughs> ปวดขี้ยังปวดขี้เหรอ
เออ
โอเคจะเริ่มแล้วครับโอ้โหยลิงสปินไร้ลาวลิงคนล็อกอะ
ไอ้สัตว์
โอเคครับ
อ่ะมาเริ่มมั้ง
ไม่มี วีไอพี
เออ
เลยสักคนฮะ
เฮ้ยมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนกัน
ฝั่งตรงข้ามของมึงฝั่งตรงข้ามของมึง
กูถามไอ้เหี้ยออมด้วยไอ้เหี้ยออมอยู่ไหน
กระโดดกระโดดอ้อมอ้อมด้านซ้ายด้านซ้ายด้านซ้ายกูอะเออ ไปไหนกันดี
มึงอยู่ไหนแล้วมากูอยู่แยกห่างคนเดียวเลยเอาเป็นว่า
มึงเห็นเห็นกูป่ะ
เอาเป็นว่าไปแถบที่มามืดๆแล้วกัน
ไม่รู้ไม่รู้ว่าตรงไหนมืดออมไปทางไหนดี ถามให้หน่อยดิงั้นไปถนนแล้วกันถนนบอกออม
ข้างหลังเหรอ
ด้านหลังอะด้านหลังด้านหลังบอกออมด้านหลัง
ไอออมถนนด้านหลัง ไปเลยวิ่งเลย แต่กูยังไม่โดน กูวิ่งไปอย่างแหลกๆทำไมกูแหลกวะไอ้เหี้ยเอ้ย
อุ้ยอะไรฮะ ออมออมมานี่เรา
ทำไมพวกมึงไปแล้วกูอยู่โดดเดี่ยวคนเดียวเลยวะ
อยู่ตรงนี้อยู่นี่นี่
ไอ้เหี้ยโดนตกไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมานี่บอกออมบอกออมมานี่
จะตายแล้วสัตว์ แม่งจะตายแล้วไอ้สัตว์แม่งตามตบหักพ้องพ้องพ้อง
<laughs> โอ้ยแม่งโหดจัด
ตบมาพ่อมึงอ่ะ สัตว์กูไม่งั้นไม่เคยรอดเลยเหี้ย
ออมไปไหนแล้วอ่ะ
ไม่รู้
ด้านบนมีอยู่หนึ่งตัวบอกด้วย
ไอ้พวกมึงอยู่ตรงไหนกันเดี๋ยวกูจะเป็นผีบินไปหา
ก็ลองหาดูดิ เดี๋ยวก็เจอเองอ่ะ ป่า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 ไปได้แล้วมั้ง
กูก็คลิกซ้ายแล้วแม่งไม่ยอมเลื่อนให้ด้วยสัตว์กูก็ต้องบินไปเอง
เขาให้กดคลิกขวาไอสัตว์
เมื่อไหร่คลิกขวาก็ไม่ได้
อ่ามึงลองหาหาดูแล้วกัน เฮ้ยไปไหมไปไหมถามออมให้หน่อย
มึงอยู่ตรงไหนวะเนี่ยไอออมไปไหมไอแฟนถาม ไปเปล่าไปกับมันอ่ะไอแฟนถาม
ไปเลยเปล่า
ไปเลย ว่ามึงอยู่ไหนก็ไม่ได้กูบินหาโอ้โหบินหาจนแหลกนะเนี่ยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยทำไมกูแหลกขนาดนี้วะตอนแรกก็แม่งยังไม่แหลกเลย
มันเป็นเรื่องธรรมดาของเซิร์ฟประมาณโอ้โหแล้วมันดูให้ อาหารหน่อยไหมเอ่ย มีให้ให้เท่านี้
ตอนนี้ที่สปาวไม่โล่งว่ะ
เห็นแล้ว โคตรเยอะเลยคนอะ แม่งไม่มีของดอก
เออทำไมแม่ง ไม่ยอมไม่ยอมไปจากสปาววะ รู้ว่าที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดต้องอย่างนี้นี่เองสินะ
ไม่อะสปาวมันจะมีของให้เป็น
เฮ้ยกูเจอมึงแล้วนี่ไงกูเจอพวกมึงแล้วเฮ้ยมึงอย่าออกมาไอ้สัตว์มีคนอยู่
ด้านนอกเหรอ
อย่าออกอย่าออกเอออย่าออกมีคนอยู่ข้างนอกเข้าไปอ่ะถูกแล้ว
เข้าไปทางเนี้ยทางนี้ป่ะ
ตอนนี้กูอยู่ เออเฮ้ยเดี๋ยวกูดูให้ข้างบนก่อนมึงรอเดี๋ยวใจเย็นๆ
มีสักคนไหม
มึงอย่าเพิ่งออกมานะไอ้เหี้ยมีคนอยู่ไอ้สัตว์
ตรงไหนอะ
อืม
ตรงไหนตรงไหน
หน้าสปาเอาไปเลย
กูไม่ได้หน้าสปากูพูดถึงจะมาทาง ขวาแหละ
เออเอาเป็นว่า
เห็ดเห็ดเห็ด
วัวเหี้ยเรียกวัวเห็ดสีแดง
โอเคได้วัวได้เห็ดด้วยเห็ด
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้มีคนอยู่ตรงหน้าจุดเกิดเลย
เปล่าเราพูดถึงว่าเราจะไปทางนู้นกัน
ทางไหนเฮ้ยเดี๋ยวกูดูให้ว่าทางไหนไปได้ปลอดภัยที่สุด
โอ้ยเหี้ย อือ
เฮ้ยมาทางนี้เลย
ทางไหน
ทางที่ตรงออกมาจากหน้าประตูเนี่ยทางที่กูออกอ่ะ
เนี่ยเหรอทางนี้ป่ะ
ข้างหน้านี่ดิ
ทางไหนวะมึงก็บอกมาสิ
ไหนอยู่ไหน เออก็กูเป็นผีมึงมองไม่เห็นกูจะพูดยังไงอยู่วะเนี่ย
ทางนี้ได้ป่ะ
ทางไหนวะ
โอ้กล่องเฮ้ยกล่อง เฮ้ยพวกมินี่ด้วย เย่
มึงยังอยู่ข้างในใช่ป่ะ
มีของอะไรป่ะ ถามดิ เฮ้ยมีหมูอ่ะเอา
เฮ้ย นี่กูเจอพวกมึงละ ออกไป พวกมึง เลี้ยวซ้าย มาทางซ้ายดิ
ทางเนี้ยเหรอ
เออนั่นแหละไอออมตามไป
แล้วไปทางไหนต่อ
แล้วก็เลี้ยวออกทางนี้
เนี่ยเหรอถูกป่ะ
นี่
ทางนู้นเลย
ทาง ไม่ใช่ดิเลี้ยวซ้ายอีกทีนึงอ่ะ
เนี่ยเหรอ กูเริ่มมองกู
ไม่ใช่บันไดดิไอเนี่ยที่มาเป็นเสาๆเนี่ยไม่ใช่ตรงนั้น นี่ตรงข้ามกันอ่ะ
ตรงไหนวะ
เออเนี่ยตามไอออมมาดิ
โอเค
โอ้ไอ้เชี่ยนี่ตาถั่ว
ไม่ได้ตาถั่วแต่ไม่รู้ไปทางไหนต่อ
แล้วมึงก็มาขึ้นบันไดนี่บันไดบันไดนี่บันได
ก็ตะกี้กูถามไปแล้วว่าทางนี้ไปได้เปล่า
อืมบันไดแล้วมึงก็ตรงไปเลย
โอเคปะ
คน
มีปะ สักคน
เอ้ยมีกล่องอยู่ข้างบนเห็นป่ะกล่องข้างบนนั่นน่ะ
ข้างบนไหนวะ ตอนนึงกูลองขึ้นไปด้านบนดูว่ามีอะไรบ้างไหม เผื่อถ้ามีก็โอเค อ้าวตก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  ทำไมรู้สึกอยู่ดีก็แหลกตะกี้ยังเล่นลื่นๆอยู่เลย
โอ้กูตามหลังพวกมึงอยู่เลยนะเนี่ย
แป๊บนึงนะกูขอนี่หน่อย โอเค ได้แล้ว มีของอะไรอยู่ด้านล่างไหมไม่มีฮะ
บนตึกนู้นน่ะมันเห็นของมา ไม่เห็นไม่เป็นไรลงไปเลย
เนี่ยเหรอ
รีบๆไปหาของไกลๆดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูเจอที่อะไร ที่นี่มันที่ไหนเนี่ย
ไม่รู้เลยลงไปเลยก็ได้ปะไม่ลงไม่ได้ลงไปก็ตัน
เนี่ยลงไปก็ตันไม่เกี่ยวอะไร You should be here คุณควรอยู่ที่นี่
เฮ้ยเหลือแค่สี่คนเว้ย
สี่คน
มาบอกว่าอะไร
มันเขียนว่า you should be here คุณควรอยู่ที่นี่ สวยและเดดแมทเอาไงต่อดีพวก
เออ deathmatch แล้ว นั่นไงกูมาอยู่แล้ว จุด deathmatch เนี่ย กูมาเป็นวิญญาณล่องลอยอยู่ตรงนี้
โอเคครับ จะเริ่มแล้ว
โอ้กูเจอมึงแล้ว
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
ไอ้ออมแอบเลยเร็วๆ แถบนู้นมีคนกำลังวิ่งมาทางมึง เฮียเคเอ้ยเฮียแคนอยู่ไหนวะ
โอ้ย ตก
เฮ้ยไอ้ออมแถบนี้มีกล่อง
ไหนลองดูออมดิ ออมยังอยู่ปะ
ริมสุดมีกล่อง ไอ้ออมไป
โอเค
ไอ้ออม
อยู่นี่ อยู่นี่
เอ้ยแถบเออมีกล่องมีกล่องทุกมุมเลย
โอเค
เออ แหมเย็ดแค่ออมฉลาดนะไอ้สัตว์เลาะริมเลยเฮีย
เดี๋ยว เดี๋ยวดูให้ว่าอีกตัวหนึ่งอยู่ เฮ้ย ระวัง ไปจันหน้าแล้ว
เฮ้ยออมข้างหน้า
ผลักให้มันหล่น ผลักให้มันหล่น
เชี่ยไม่ทันแล้วโอ้ยนั่นโดนอุ้ยกระจุยกระจายกระเด็นโอ้ กูเลย
และแล้วก็ได้ผู้ชนะนะครับ
ไอ้เหี้ยออมแม่งอยู่รอดได้ไงเฮ้ยเอาต่อเอาต่อรอบนี้กูจะเกาะกลุ่มกับพวกมึง กูจะไม่ตายเลยไอ้เหี้ย แม่งเอ้ยพวกมึงหายไปไหนก็หมดก็ไม่รู้ปล่อยให้กูไปคนเดียว
<laughs> โอเคฮะ
เชี่ยมดขึ้นเป็นไฟไอ้สัตว์อืมแต่มึงไม่ได้ขึ้นเนื้อหมูกูหรอกไอ้เหี้ยสั่งมาจากซิตเลอร์ใครจะให้มึงแดก เป็นไฟอยากแดกก็ต้องแดก